ถึงกับอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นพยานเลยค่ะว่าสิ่งที่จะแถลงต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงนะคะสำหรับคุณปุ้ยปิยาพรแสนโกสิกและณณรงค์เลิศกิจสิริในฐานะผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวด Miss Universe Thailand ค่ะมากับฝ่ายกฎหมายนะคะได้ชี้แจงถึงสาเหตุการไม่เซ็นสัญญากับกองประกวดของฟ้าใสปวีณสุดา ดรูอิ้น Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบเก้า ที่เป็นดราม่าตลอดเดือนที่ผ่านมาค่ะ ทางกองประกวดโต้ประเด็นที่ฟ้าใสออกมาบอกนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงสัญญาภายหลังโดยระบุค่ะว่าทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขของบันทึกข้อตกลงตั้งแต่วันรับสมัครที่กำหนดว่าผู้ได้รับตำแหน่งจะต้องเซ็นสัญญาอีกฉบับนะคะ ขณะที่ส่วนแบ่งค่าตอบแทนและระยะเวลาของสัญญาการเป็นนางงามก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดค่ะ
สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็มีข้อ สี่จุดหนึ่งจุดแปด รางวัลอื่นๆก็คือส่วนรางวัลทุกอย่างเนี่ย บริษัทตกลงจะมอบให้แก่ผู้ให้สัญญาภายในระยะเวลาสามสิบวันนับจากลงนามในสัญญาบันทึกข้อตกลงฉบับนี้เนี่ย มันอยู่คู่ วงการการประกวดนางงามมาไม่รู้กี่สิบปีแล้ว ทุกเวทีปฏิบัติเป็นประเพณีปฏิบัติ ทุกเวที
บันทึกข้อตกลงดังกล่าว นี้ว่ามีเงื่อนไขกำหนดบังคับนะครับให้ผู้สัญญาต้องทำสัญญา อีกฉบับหนึ่งกับบริษัทนะครับ บันทึกอัน ที่พูดกันเนี่ยจึงยังไม่ถือว่ายังยังถือไม่ได้ว่าเป็นสัญญานะครับ หรือสัญญายังหรือถ้าเป็นสัญญาก็สัญญายังไม่เกิดขึ้นเพราะยังไม่ได้ มีการทำตามข้อกำหนดในบันทึกข้อตกลง
กองประกวดนะคะเขายืนยันจากหลักฐานการพูดคุยทางออนไลน์ค่ะว่าที่ผ่านมาพยายามขอให้ฟ้าใสเข้ามาเซ็นสัญญานะคะเคยส่งร่างไปให้คุณแม่ของฟ้าใสดูแล้วก็ยังมีการแก้สัญญากันนะคะแก้ไขกันในช่วงที่ประกวด Miss Universe อยู่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะจนมีการส่งจดหมายแจ้งเตือนก่อนที่ฟ้าใสจะเป็นฝ่ายร่างสัญญาของตัวเองมาเสนอซึ่งกองประกวดก็มองว่าไม่เหมาะสมหลายเรื่องค่ะโดยเฉพาะเงื่อนไขการรับงานจึงยังไม่มีการเซ็นสัญญากันนะคะกระทั่งฝ่ายฟ้าใสก็ได้ยื่นหนังสือไม่ขอทำสัญญากับบริษัทซึ่งฝ่ายกฎหมายของกองประกวดระบุค่ะว่าในทางกฎหมายก็ตีความได้นะคะว่าฟ้าใสปวีณสุดามีเจตนาไม่ดำรงตำแหน่งค่ะและในหนังสือฉบับนี้ยังระบุนะคะเรื่องรางวัลที่ฟ้าใสขอรับก็คือสายสะพายและเงินรางวัลเท่านั้นกองประกวดจึงขอเคลียร์ดราม่าว่าไม่เคยยึดมงกุฎค่ะ
ผู้ให้สัญญาและบริษัทตกลงร่วมกัน ว่า บริษัทตกลงจะให้เงินรางวัลตามที่ผู้ให้สัญญาร้องขอเป็นจำนวนเงินจุดๆๆบาท พร้อมสายสะพายตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพัน สิบเก้า ส่วนของรางวัลอื่นใดที่คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเคยได้ทำขึ้นนอกจากตามที่ตกลงตามข้อห้านี้ บริษัทและผู้ให้สัญญาตกลงขอยกเลิกทั้งสิ้น มันควรจะจบได้แล้ว ถามวันนี้ถ้าใครมาถามพี่ปุ้ยว่ามีคนมาสัมภาษณ์พี่ปุ้ยว่า มิสยูนิเวิร์สปี สองพันสิบเก้า ของ you คือใครพี่ก็ต้องตอบว่าปวีณสุดา ดรูอิน
หลังจากการแถลงข่าวของกองประกวดไม่กี่ชั่วโมงเลยนะคะ ฟ้าใส ปวีณสุดาก็มีการโพสต์ตอบโต้ทันทีค่ะ ว่าเรื่องเข้ากองวันแรก ขอยืนยันข้อเท็จจริงนะคะ ว่าไม่ใช่แบบที่กองแถลง ซึ่งเธอบอกว่าจะโพสต์ชี้แจงเรื่องนี้ให้ฟังอีกครั้งค่ะ